สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง ikkyusangchannel นะครับ กับเกมเดิมเลยนะครับ Vanguard Dearday นั่นเอง เย่วันนี้จะเป็น Deck Profile อะไรนะครับ เราก็ไปติดตามชมกันได้เลย
カードファイトヴァンガードディアデイズ。どのモードで遊びますか？
Deck ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็จะเป็น
どのデッキを見ますか？
deck เผ่า deck clan เขียวเหมือนเดิมนะครับ เป็น deck ของราชาสัตว์อสูรนะครับ Magnolia นั่นเองHornet Beast King Magnolia นะครับ โดย deck นี้นะครับก็จะเป็น deck ที่เน้นจากการโจมตี unit จากแถวหลังครับ ซึ่งถ้า combo ติดก็คือสามารถตีได้ 6 ตัวใน turn เดียวเลยนะครับ ก็การ์ด playlist จะมีอะไรบ้างก็ไปดูกันได้เลยครับ เริ่มกันที่เกรด 4 นะครับ deck นี้มีเกรด 4 นะครับ ก็จะใส่เป็น Magnolia เกรด 4 นะครับ Elder นะครับ Magnolia Elder ทั้งหมด 3 ใบครับ เพราะว่าไม่มี Persona Ride นะครับ ก็ใส่มาให้พอ ride เกรดได้ก็พอแล้วครับ ความสามารถของ Magnolia Elder นะครับ ก็จะเป็นเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง Vanguard นะครับ call การ์ดจากใน soul ของเราลงช่อง rear guard ได้ 1 ใบครับ ส่วน skill อีกหนึ่ง skill นะครับ skill นี้เป็น skill ทีเด็ดของ Magnolia Elder เลยนะครับ ก็คือถ้าเรามีการ์ดใน soul หรือว่าช่อง rear guard ที่มีคำว่า Magnolia อยู่นะครับ unit ทั้งหมดของเราจะได้รับพลังเพิ่มขึ้น 5,000 และสามารถโจมตีและ intercept จากแถวหลังได้นั่นเอง ซึ่งจะเป็นการเพิ่ม 5,000 ทั้งใน turn ของเราและก็ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็คือ Vanguard ไม่ใช่สี rear guard เราจะยืน 15 นะครับ ถ้าเป็นตัวหมื่นนะ ก็ Magnolia Elder ใส่ไว้ 3 ใบครับ ต่อมาเป็นเกรด 3 ของเรานะครับ ก็จะเป็นราชาสัตว์นะครับ Magnolia ก็เป็นเกรด 3 ที่ไว้เล่นของ deck นี้เลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือค่อนข้างจะพึ่ง Persona Ride นะครับ ถ้าไม่ได้เกรด 4 ก็อาจจะลำบากนิดนึงครับ โอเค ก็ความสามารถของ Magnolia นะครับ ก็คือเมื่อ unit นี้โจมตีเสร็จนะครับ ให้ counter blast 1ครับ สามารถเลือก rear guard ใบใดก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแถวหน้าแถวหลังนะครับ unit ใบนั้นจะสามารถโจมตีจากแถวหลังและพลังเพิ่มขึ้น 5,000 ได้ครับ ถ้า turn นั้นมีการ Persona Ride นะครับ จะได้เลือกทั้งหมด 3 ตัวจาก 1 ตัวนั่นเองครับ นี่ก็คือข้อเสียนะ คือต้องพึ่ง Persona Ride นะครับ ไม่งั้นก็จะได้แค่ turn ละตัวครับ Magnolia นี้ใส่ไว้ 3 ใบนะครับ เพราะว่าเผื่อได้เกรด 4 ก็ไม่จำเป็นต้อง Persona Ride นั่นเองครับ มาที่เกรด 2 กันนะครับ deck นี้จะเน้นใส่เกรด 2 เยอะครับ เยอะมากๆเลยด้วย โอเค ก็มาที่กันใบแรกนะครับ ก็จะเป็นลาติสนะครับ ก็เป็น ride deck เกรด 2 นั่นเอง ความสามารถนะครับ ก็เมื่อ unit นี้ถูก ride โดย Magnolia นะครับทำการ soul blast 1นะครับ สามารถเปิด top deck นะครับ แล้วก็สามารถ call unit นี้ non call unit ดันได้นะครับ โอเค ความสามารถแถวหลังนะครับ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard จากแถวหลังนะครับทำการ soul blast 10,000 unit ใบนี้จะได้รับพลังเพิ่มขึ้น 10,000 ครับ ก็เป็นตัวตี 20,000 จากแถวหลังเนี่ยนะครับ ก็ โหดใช้ได้นะครับแต่ผมใส่ไว้แค่ใบเดียวนะ เพราะว่าก็มีตัวอื่นที่ค่อนข้างดีกว่านะครับสำหรับ deck นี้นะครับ ผมยังไม่ค่อย full เท่าไหร่นะครับสำหรับ unit ใน deck นะ เพราะว่ายังเปิดซองไม่ได้ค่อยเยอะ ไม่ค่อยได้เยอะนะครับ ก็ใส่เท่าที่มีไปก่อน แต่เท่านี้ก็พอเล่นได้แล้วล่ะครับ ต่อมาใบถัดไปนะครับ เป็นดูเกอร์นะครับ เป็นเสือขาวครับ ก็คือเมื่อเรามี unit 5 ใบนะครับ มันจะเขียนว่า 4 หรือมากกว่า ก็คือ 5 ใบนะครับ ผมลองแล้วว่า 4 ใบพลังมันไม่เพิ่มนะ คือเราต้องมี 5 ใบ ครับ unit นี้จะยืน 15 ทั้งใน turn เราแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนั่นเองครับ ก็ใส่ไว้ 3 ใบนะครับ ถ้ามีตัวที่ดีกว่านี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับสำหรับตัวนี้นะ เป็นแค่ทางเลือกนะครับ แล้วก็ทีเด็ดของเกรด 2 นะครับ ที่ทำให้เราสามารถโจมตีได้โหดมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นกุยโนซอลนะครับ ก็ความสามารถนะครับ เมื่อ unit นี้โจมตีจากแถวหลังนะครับ counter blast 1พลังของกุยโนซอลตัวนี้นะครับ จะสามารถเลือกเพิ่มให้กับ rear guard ได้ 1 ใบครับ ทั้งแถวหน้าและแถวหลังได้หมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าเรามองภาพกันไม่ชัดเราค่อยไปว่ากันตอนลองเล่นจริงเลยครับ ถ้าตัวไหนอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นม้ายูนิม้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นอาเกโรนะครับ ก็คือ retire unit ใบนี้เลือก unit 2ใบของเรานะครับ พลังเพิ่มขึ้น 5,000 นั่นเอง ถ้าไว้ใช้ในกรณีที่มอนเราเหลือๆนะครับในการ retire นะ ถ้ามอนเราไม่เหลือก็เก็บไว้ก่อนได้นั่นเอง ผมใส่ 2 ใบครับอ่ะ กุยโนซอนี่ผมใส่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ เพราะว่าเป็นทีเด็ดเลย ต่อมานะครับก็จะเป็น ดาไมนารุนะครับ ก็เป็นตัวเล่นกับ Magnolia เกรด3นะครับ เล่นกับเกรด 4 ไม่ได้นะเพราะว่าต้องติดชื่อที่เป็น Magnolia เกรด3เท่านั้นนะครับ ก็คือเมื่อ unit นี้ใบนี้นะครับ ลงมาสู่ช่อง rear guard ถ้า vanguard เราเป็น Magnolia เกรด3นะครับ เราจะสามารถ soul blast 1ใบและเลือก vanguard เลือก rear guard ของเรานะครับ สามารถโจมตีจากแถวหลังและพลังเพิ่มขึ้น 5,000 ได้ครับ ก็เป็น skill ของ Magnolia เกรด3เลยนั่นเองครับ แต่เป็นจ่าย soul blast นะครับ แล้วก็ความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะครับ once per turn นะครับ ถ้าการ์ดใบนี้ถูกเลือกด้วยความสามารถของ vanguard นะครับ พลังจะเพิ่มขึ้น 5,000 นั่นเอง ก็คือจากที่สมมติ Magnolia เลือกมานะครับ ก็จะเพิ่ม 15,000 แล้ว skill ก็จะติดเป็นตัวตี 20,000 นะครับ ใบนี้ใส่ 2 ใบนะครับ เดี๋ยว ผม craft เพิ่มเลยแล้วกันนะ โอเค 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 เดี๋ยวผม add เพิ่มก่อนนะ อยู่ไหนวะ เกรดหนึ่งแหละ ผมไม่ค่อยถนัดพวกในคอมนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าปุ่มไหนมันทำอะไรได้บ้าง โอเค แล้วเราจะถอดเสือตัวนี้ออก 1 ตัวครับ โอเค ต่อมานะครับ ก็เป็นทีเด็ดอีกเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น แกบเบิร์กนะครับ ก็เมื่อ unit นี้นะครับมีการโจมตีจาก ข้างหลังในคอลัมน์เดียวกับเรานะครับ เราสามารถ soul blast 1แกบเบิร์กจะได้พลังเพิ่มขึ้น 10,000 ครับ แล้วเราสามารถเลือก rear guard ของฝั่งตรงข้ามทั้งหมดนะครับ ใน turn ที่ unit นี้โจมตีนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถ call การ์ดที่มีเกรดเดียวกับ unit ที่เลือกลงมาสู่ช่อง guardian ได้นั่นเองครับ เป็นตัวบุกนั่นเองนะครับ จากแถวหน้านะ ไม่ได้มีดีแค่ข้างหลังนั่นเองนะครับสำหรับ Magnolia นะครับ ก็ใส่ไว้ทั้งหมด 3 ใบครับ deck นี้มีปัญหาค่อนข้างที่ soul ไม่พอนะครับ ก็ต้องรอตัวเสริมในบล็อกหน้านั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Pantero นะครับ เป็นตัวไว้ทิ้ง ride deck ครับ เอามาเพื่อทิ้งเลยนะ ก็ใส่ไว้ 2 ใบนะครับ คือความสามารถนะครับ เมื่อการ์ดใบนี้ลงมา เราจะทำการ soul blast แล้วก็ call Pantero จาก drop zone สู่ช่อง rear guard ได้นั่นเองครับ ก็คือถ้าเราเสีย 1 ตัวไปแล้ว เราก็เหมือนไม่เสียนะครับ เราก็ลงอีกตัวมาเพื่อชุบตัวนั้นขึ้นมาได้นั่นเอง แล้วเมื่อ vanguard เรามีคำว่า Magnolia นะครับ unit นี้จะได้รับพลังเพิ่มขึ้น 5,000 ในการ battle ครับ ใส่ไว้ 2 ใบครับ ในกรณีไว้ทิ้งเป็น ride deck cost นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเอ็ดฟิกนะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งเอามาใส่ใน deck เลยนะ เพราะรู้สึกว่ามันโหดมากเวลาเจอ deck retire นะครับ ถึงจะยืน 8,000 แต่ว่าถ้า unit นี้อยู่ ที่คอลัมน์หลังนะครับ ก็จะได้พลังเพิ่มขึ้น 10,000 เลยครับ ก็เป็นตัวยืน 18 ไปเลยนะ แล้วถ้า เรามี rear guard 3 ใบหรือว่าน้อยกว่านะครับ unit all rear guard this same column unit ที่อยู่คอลัมน์เดียวกับแถวนี้นะครับ แล้วก็ unit นี้จะไม่ถูก retire ครับ ก็คือจะไม่ถูก retire ด้วยความสามารถของการ์ดฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเก่งไปเลย แล้วก็ตี 18 ด้วยครับ ถ้าโดนพลังของ Magnolia เข้าไปก็จะตี 23 เลยนั่นเอง ต่อมาก็มาที่กันที่เกรด 1 ที่มีไม่กี่ใบนะครับ อันนี้ผมก็ใส่ติดไว้ อันนี้เป็น ride deck ครับชาริสนะครับ ก็เป็น ride deck ครับ เมื่อถูก ride ด้วยแลตติกนะครับ ก็สามารถ เอาการ์ด top deck นะครับ มา call สู่ช่อง rear guard ได้ครับ ถ้าเป็นเกรด 2 หรือว่าต่ำกว่านะครับ ถ้าไม่ใช่ก็เอาเข้า soul แล้วความสามารถอีกอันนะครับ ถ้า unit นี้โจมตีจากแถวหลังนะครับ จะเป็นตัวตี 13 นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็เป็น perfect guard ถ้า 2 ใบไม่ต้องทิ้งมือครับ แล้วก็ตัวนี้ใส่ติดไว้ตอน end game นะครับ ก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับสำหรับ all van นะครับ ก็ถ้าโจมตีจากแถวหลังฝั่งตรงข้ามจะต้อง call การ์ด2ใบในการการ์ดนั่นเองครับ โอเค ก็หมดแล้วนะครับ มาที่ trigger เลยมีออเดอร์อีกนะครับ ก็จะใส่เป็นY Intelligence นะครับ ก็คือ Counter Blast 1ทิ้ง Top Deck 3 ใบนะครับ เลือกการ์ด 1 ใบ call ลงช่อง rear guard ถ้า van เรายืนเป็น Magnolia เกรด3จะสามารถเลือกเป็น 2 ใบครับ โอเค จริงๆต้องใส่ 2 3 ใบนะครับ แต่ว่า ผมอยากใส่2ใบแต่ว่าถ้าใส่3ใบก็จะดีกว่าครับ ก็ trigger นะครับที่ผมใส่ก็จะเป็น cri 5 draw 4 แล้วก็ front 2ครับ ก็เน้น front ไว้ด้วยเผื่อฝั่งตรงข้ามเช็คได้ trigger เรายังมี front ช่วยนั่นเองครับ แล้วก็ draw trigger ก็ใส่เป็น draw เพิ่มพลังป้องกันนะครับ เวลาการ์ดแล้วก็ critical ครับ critical ก็ต้องใส่เป็นยัด soul นะครับ จะได้มี soul ใช้เดี๋ยว ผมจำได้ว่าผมเปิดได้มาบ้างหรือยังนะ เดี๋ยวขอดูสักครู่นะครับ ก็ถ้ามีก็แนะนำให้ใส่เป็นตัวนั้นดีกว่า โอเคมีนะครับ2ใบ เดี๋ยว เอาออกเลยครับ ครับเพิ่มได้ด้วยโอเคครับ เดี๋ยวเราครับเพิ่มใส่ไป4ใบเลยนะครับ จะได้มี soul ไว้ใช้ต่อ combo ต่างๆด้วยนะ โอเคครับ deck ก็ประมาณนี้นะครับ
どのデッキを見ますか？
นี่ครับ ก็ถ้ามีการแปล skill หรือว่าอ่านชื่อตัวไหนผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็เล่นมาสักพักแล้วครับ ก็โหดมากๆเลยนะสำหรับ deck นี้ในตอนนี้นะครับ ถ้ามีของเสริมที่เติม soul แล้วก็ counter charge ได้อีกก็จะค่อนข้าง OP กว่านี้มากๆเลยครับ ก็ เดี๋ยวเราไปลอง test ในสนามจริงกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคฮะ เราก็จะลองไป เล่นจริงกันเลยแล้วกันนะฮะอ่ะเดี๋ยว
どのファイトにします？
ผมว่า
どのデッキを使いますか？
ผมปรับ deck นิดหนึ่งดีกว่านะ
どのファイトにしますか？
ก็
どのモードで遊びますか？どのデッキを見ますか？
จากที่เล่นมาเมื่อกี้นะครับ ก็คือ Y Intelligence อะมันไม่ค่อยขึ้นมือเว้ยทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาเป็น Unicorn ออกแล้วใส่เป็น Y Intelligence ไปนะครับ ก็เกรด0นะ ใส่เพิ่มอีกใบหนึ่งน่าจะขึ้นมือได้สะดวกกว่า โอเค พร้อมลุยครับ
どのデッキを見ますか？どのモードで遊びますか？どのファイトにしますか？どのデッキを使いますか？どのファイトにしますか？
ก็ ตอนแรกอะผมมี5 win เว้ย แล้วไปแพ้เยาเบรกเขาอะ แบบเขาเช็คโมเว้ย แล้วผมแบบเช็คบอร์ดมาก ไม่เจอนะครับ โอ้
ファイトしよう。
จะเจอเยาเบรกอีกไหมเนี่ย เติม skin มาเหมือนกันด้วย โอเค โอเค ลุยกันเลยฮะ กระดาษเหมือนกันหนอ กรรไกรเหมือนกันด้วย คอนะ โอเค โอเค ชนะ โอ้โห เนี่ย มือก็คือเน่าสุดๆ โอเค ได้ Wild Intelligence มาแล้วนะ ก็เป็น key ที่ควรจะมีบนมือตอนต้นเกมนะครับ เราจะได้ไม่เสียคอร์สในการทิ้ง ride deck นั่นเอง โอเค มาลองดูกันนะครับ ลอตเต้นะ น่ารักมาก Honest Beat นะฮะ
スタンドアップ、
เจอเบรกจริงๆด้วยฮะก็
スタンドドロー。
ไม่ควรจะปล่อยไปแดมเยอะนั่นเองนะ unit ใบนี้ต้องโอเคฮะ ก็คือใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราทิ้งเป็น Enfix นะครับ
ライドです。
เพราะว่าต้นเกมไม่ได้ใช้ฮะ จะใช้ late game เลย เพราะว่าเน้นแถวหลังครับ
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。ライ
ทิ้งเซสนะครับ
スキル発動。
เราจะเน้นทำเกมต้นเกมเลยไหม โอเค ยังนะฮะ
ヴァンガードにアタック。
โนกาโต
ノーガード。
チェックザドライブ。
ทิ้งเซต แล้วก็เช็คได้เซต โอเคเลย
ダメージチェック。ドロートリガー。
draw trigger นะฮะ
パワープラス。
ก็โอเค โอเคเลย
ターンエンド。
私のターン。ドロー。
อันนี้ต้นเกมเราก็ไม่ได้ใช้นะฮะ เราจะทิ้งไปก่อน
ライドです。
เดี๋ยวจะแห่ 5 wave เขานะครับ ก็ความสามารถของชาคริสนะครับ เปิด top deck เป็น unit เกรด2ฮะ ทำการ Superior Call นะครับ เราจะแห่เขาเลยนะ เรายังไม่มี unit Pantero ใน Drop Zone นะฮะ เราจะจ่ายคอร์สฟรี เดี๋ยวเราจะลงเสื้อขาวของเราไปนะฮะ ดราโก้ แห่เลยฮะ เอา van ตีก่อน แต่ถ้าเขาเช็คได้ trigger ก็คือเราก็จบนะ อดแห่ เดี๋ยวเราจะได้ Wild Intelligence เช็คขึ้นมา 2 ตัวฮะ ก็ได้อยู่ ได้เลย
ガード。
ドライブチェック。
เขากาดนะ โอเคฮะ เป็น Critical Trigger เราจะให้เสือขาวของเรานะฮะ
クリティカルプラス。パワープラス。
เขาต้องเอา Trigger อีก1ใบมากาดเรานั่นเองฮะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ตีไปก่อนนะฮะ
ガードにアタックです。
เพราะเกิดเขาได้เช็คขึ้นมาแล้วเจอ Trigger เราจะ
ノーガード。
ตีไม่เข้า
チェックザダメージ。
บอดไหมบอดไหม
クリティカルトリガー。
โอเคฮะ ดวงเขาก็ดีนะ แต่เรายังตีเข้าอยู่ครับ
クリティカル。
パワープラス。
ก็ขอ 5,000 มาตัวหนึ่งนะฮะ ก็กินมือได้อยู่ฮะ
ヴァンガードにアタックです。
หรือเขาอาจจะเลือก no guard โอเคฮะ เขาเสียมือไป
ガード。
2 ใบเลยนะครับ กับ trigger ทั้งหมด 3 ใบแล้วครับ
ターンエンド。
โอเค โอเค
俺のターン、ドロー。ライ
ใน turn หน้าเราต้องการทั้งหมด 3 dam นะครับ เราจะปล่อย 2 dam ไม่งั้นบาร์เราจะไม่พอเล่นด้วย เซสนะครับ มีเซส2ใบนะครับ ก็คงจะเอามาที่เขาจะ call เพิ่มไหมครับ โอเค Battle Phase อย่างนี้ dam เราจะไม่พอเล่นนะครับ ภาวนาให้เขาเช็คได้
ノーガードです。
チェックザドライブ。
โอเค เดิม Persona อะไรด้วยไหมเนี่ย ใน turn ถัดไป
ダメージチェック。
โอเคฮะ เราจะเริ่มแห่เขาละ
ターンエンド。
スタンドドロー。
มาเลยมาเลย Magnolia นะฮะ ความสามารถของอันนี้นะครับ แลติสนะครับ
スキル発動です。
โซบาร์1เปิด top deck ครับ เป็น Magnolia เกรด4เว้ยทุกคน พอได้หรือเอาขึ้นมือใช่ไหม เอาขึ้นมือไม่ได้หรอ โอเคฮะ ไม่เป็นไร
ペリオルコール。
ขอลงแถวหลังนะฮะ เราจะใช้ Y Intelligence เลยแล้วกันนะฮะ เผื่อเราได้เช็คได้ Magnolia เกรด4
オーダー発動。
Order Hasto โม่3ใบนะฮะ โอ้โม่ double trigger พลาดอะไรอย่างเงี้ย โอเค โอเค ลงมาแถวนี้นะฮะ
ペリオルコール。
ความสามารถนะฮะ เลือก1ใบ สามารถโจมตีจากแถวหลังได้พลังเพิ่มขึ้น
スキル発動です。
5,000 ครับผม
パワープラス。
โอเคอะ เราจะเริ่มแห่แล้ว
ヴァンガードにアタックです。
ถ้า Magnolia ตีนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น ดาไมนารุนะครับ ก็จะได้พลังเพิ่มขึ้น 5,000 อีกเป็นตี 20,000 ครับ
ノーガード。
ドライブチェック。
ไม่น่าได้ trigger แล้ว เพราะว่าเราโม่ double trigger ลงไปเฉยเลยเว้ย
ドライブチェック。
Check the damage。ヒールトリ
โห อย่างนี้เราหยาบเลยทุกคน หยาบมาก
パワープラス。
เอื้อ มันจะเกินไปแล้วนะครับ
スキル発動。
เธอหน้าไม่มี Persona อะไรด้วย
パワープラス。
โห ดวงเขาดีอ่ะ อย่างนี้หยาบหยาบจัดจัด
スキル発動。パワープラス。
ヴァンガードにアタックです。
ノーガード。
เขา no guard แล้วนะฮะเขาจะได้ trigger อีกไหมวะ
Check the damage。
โอเค ควรจะ ถ้าแบบว่าถ้าได้ทีหลังเราจะได้หลาย wave กว่านี้นะฮะอดแห่เขาเลยนะก็3 wave ปกติเลยอะ3 wave แบบเบาๆด้วย โอเคฮะ ก็ถือว่ากินมือเขาได้อยู่ trigger ทางนั้นดวงไม่ค่อยดีสินั่นนะ
ガード。
เดี๋ยว turn หน้าเราต้องการ1 dam 2 dam ครับ ตีไม่เข้าแล้วครับผม
ターンエンド。
รอลุ้นให้รอได้แมกโนเลียมาด้วยนะฮะลุ้น
俺のターン。ドロー。
Persona Light นั่นเองนะ ทีนี้เราก็จะพยายามไม่กาดนะครับผม เอา dam มาไว้เล่นนะ
天を落とす時が来た。ユースベルクにライド。
เป็นเวอร์เก่าเป็นเวอร์จาก TD Sky for Arm
スキル発動。
โอเค
スペリオルコール。スキル発動。
เพิ่มพลังให้ Vanguard 5,000 นะครับ
パワープラス。
โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ จริงๆ trigger เขาออกไปเยอะมากแล้วนะครับ ถ้าเขาได้เช็คได้ trigger อีกผมก็ เฮ้ยเกลือแล้วแหละวันนี้
コール。
โอเค
ヴァンガードにアタック。
ไม่ป้องกันครับผม
ノーガードです。
Check the drive。ヒールトリ。
โอเคเลย ได้ฮิวดวงโคตรดีอะ trigger เยอะจัด
パワープラス。
trigger โคตรเยอะ
Check the drive。
เกินไปแล้ว
敗北という結果。
turn หน้าเราจะโดนเขาแห่ด้วยนะ เพราะเขามี Persona Light นะจากที่เขา
ダメージチェック。
เราก็บอดตลอดกาลนะสำหรับ trigger เอ้ย
スキル発動。どこまでレボルドレス。スキル発動。パワープラス。
โอเคฮะได้เช็คนะครับ ก็ ไหวอยู่ฮะไหวอยู่
ヴァンガードにアタック。
ไม่ป้องกันครับ
ノーガードです。
ขอ trigger บ้างได้ไหมอ่ะ โอเค เริ่มหน้าเราจะโดนเป็น
衝撃の雨を受けろ。
เกตอีกรอบนะครับ เพราะว่าเขาทิ้งเซตลงมาแล้ว
ダメージチェック。
บอดตลอดไป บอดตลอดกาล
ヴァンガードにアタック。
ต้องการนะครับผม ลุ้นแดมไว้ปล่อยเธอหน้าบ้างนะ
ガード。
ターンエンド。
ลุ้นดอใน Magnolia นะฮะ พระเจ้าจะอยู่ข้างเราไหม
ユースベルクのスキル発動。ペリオルライ
私のターン、ドロー。
เออโดนโคตรดี
ライド。
ดวงโคตรดี <laughs> ไอ้บ้า
スキル発動。
จริงๆไม่อยากเสียตัวอะไรไปเลยนะฮะ ก็ไอ้ตัวนี้หมดประโยชน์ละ เล่นไม่ได้ โอเค ลงไป โอเค ลงไป ตามนี้ฮะ ลุยกันเลยครับผม ลงโคตรดี
ヴァンガードにアタックです。
ノーガード。
ドライブチェック。フロントトリガー。
ฮะ ฟอนต์ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่
パワープラス。
อยากได้ critical ด้วย
ドライブチェック。
อีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่ง
ドライブチェック。ヒールトリガー。
ได้เป็นฮิว โอเค ดีดีดี เดี๋ยวเราฮิว1 damage แล้วส่งผล trigger ให้กับ กุยโนซอร์นะครับ เวลามี trigger แนะนำให้ส่งผลทั้งหมดให้กับกุยโนซอร์นะครับ เพราะว่ากุยโนซอร์จะแบ่ง พลังให้กับข้างได้นั่นเอง
Check the damage.
ก็คือตีโหดตีหนักตีไปเลย โอเคฮะ เราจะเอา Magnolia ตีก่อนนะครับ เพราะว่าตี 18 เดี๋ยวตีไม่เข้า ลำบาก อนาคต
ノーガード。
โหเขา no guard รัวๆเลยฮะเขา
負けるわけには。 Check the damage.
เน้น trigger แน่เลยเนี่ย โอเค โอเค เดี๋ยวเราเอา
ヴァンガードにアタック。
เอนฟิกตีไปก่อนนะฮะ น่าจะกาดได้แล้วนะ
ノーガード。
เอ๊ะ
負けるわけには。 Check the damage.
โอเค อย่างเงี้ย 3 wave โหดๆเลยอะ
ヴァンガードにアタック。
จะปิดเกมได้ใน turn นี้เลยไหมนะ โอเคครับความสามารถควิโนนะครับ
スキル発動。
Counter Blast 1 ส่งพลัง 25,000 ให้กับ
パワープラス。
เจ้าเสือดาวตรงนี้นะฮะเพนโทโรนะฮะ ก็ตี 50,000 เลยนะ จะกาดไหมนะ หรือเขายอมแพ้แล้ววะ <laughs> เหมือนเขาจะมี Perfect Guard ใบหนึ่งนะฮะ โอเค
ガード。
ヴァンガードにアタック。
ต้อง2ใบนะฮะ ไม่งั้นไม่พอการ์ดเหมือนเขาจะมีเขามีเกรด3อยู่2ใบเว้ย เพราะงั้นเขาจะการ์ดได้แค่3ใบ คิดหนักอะเด้
ノーガード。
โอเคฮะ เขายอมแล้วครับ
チェックザダメージ。
โอ้ได้ฮิวจัง โอเคฮะ เรียบร้อยฮะ นี่ก็คืออภินิหาร6 wave Magnolia นะฮะ
ちょっと楽しいかも。
โอเค let's play again ก็นี่นะฮะ ถ้ายืนเป็น Magnolia Elder นะครับ ก็6 wave ครับ ถ้าเป็น Magnolia ธรรมดาก็ต้องรอ Persona Ride เพื่อทำ6 wave ครับ ไม่งั้นก็จะ4 wave นะครับ ก็เนี่ยฮะ คือ key หลักก็คือกุยโนเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ย ถ้าพลังมันตีน้อยนะครับ เขาก็จะกาดได้ง่าย ถ้าพลังเราเยอะเราจะแบบโหมได้หนักมาก ต้องใช้2ใบ3ใบกาดเลยนั่นเองนะฮะ สุดมากๆจริงๆนะครับ แล้วดวงดีด้วยฮะ จู่ๆก็จั่วได้เกรด4โคตรมากระดวงอะ โอเค ก็เป็นไงกันบ้างล่ะครับ ผลลัพธ์ deck แมกโนเลียนะฮะ
どのファイトにしますか？どのデッキを使いますか？
ประชาจ้าสัตว์นะฮะ โคตรโหดทำผลงานได้แบบสุดยอดไปเลยนะ ยกนิ้วโป้งให้เลยครับผม แถมเมื่อกี้ถ้าใน turn รับเรายังสามารถนำเกรด2บน field แล้ว intercept จากข้างหลังได้ด้วยนั่นเอง ก็ได้ทั้งรุกทั้งรับนั่นเองครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ทำ DeckProfile แล้วก็จะลองเล่น deck ไหนอีกก็ Comment กันมาได้ที่ช่อง Comment เลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ตอนนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ